จากภาพนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ไม่ได้มีแต่เทวดาเท่านั้นที่อยู่เหนือเมฆได้นะครับ ยอดหญ้า ยอดเล็กๆ ต้นหญ้าที่ต่ำต้อย ก็สามารถขึ้นมาอยู่เหนือเมฆได้ ถ้าจิตใจตัวเองถูกฝึกฝนมามากพอ จิตใจถูกฝึกให้สูงมากพอ มีความบากบั่นวิริยะอุตสาหะ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นขึ้นมาอยู่ที่สูงได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่พยายามต่อสู้ หรือพยายามที่จะขัดเกลาตัวเอง จากความขุ่นมัวต่างๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าดูยอดหญ้าบนยอดภูเขาลูกนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะขัดเกลาตัวเองให้สามารถที่จะขึ้นมาอยู่ที่สูง สูงกว่าเมฆที่คนแหงนมองได้นะครับ ขอบคุณครับ